โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับวันนี้ผมมีกิจกรรมดีๆจากทาง Inblackm Thailand นะครับเป็นกิจกรรมแจกของรางวัลนะแจกเพชรนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน เลยนะฟรีๆนะครับแล้วก็แพ็คนะครับแพ็คนะครับเป็นแพ็คคุกกี้อ่ะนะครับพันอ่าเป็นแพ็คคุกกี้นะครับแล้วก็เป็นอ่าแพ็คเพชรนะครับซึ่งเราอ่ะสามารถเลือกได้นะครับสามารถเลือกได้นะครับนี่นะครับทำตามเงื่อนไขและเลือกรับแพ็คใดก็ได้ในเกมหนึ่งแพ็คนะครับก็เป็นรายละเอียดนะครับนี่นะครับเป็นรายละเอียดให้เรากดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็คอมเมนต์ว่าทำไมถึงชอบเล่นเกมนี้นะครับก็ใครที่เป็นผู้โชคดีสามารถเลือกรับแพ็คอันนี้ในสามแพ็คได้เลยนะครับอย่าลืมมาเล่นกิจกรรมนี้กันเยอะๆนะครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมมีอะไรดีๆมาแนะนำทุกคนนะครับเป็นเว็บเติมเกมนะครับเติมเกมคุกกี้รันราคาถูกเลยนะครับสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกและได้ของเท่าเดิมนะครับผมขอแนะนำเลยนะครับเป็นเพจ Inblackm นะครับรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีผู้ติดตามมากกว่า ห้าแสน ยืนยันนะครับผมใครที่สนใจนะครับจะมีเติมทั้งแพ็กเกจหลักแพ็กเกจเสริมได้หมดเลยนะครับก็ใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับก็ฝากไปกดติดตามด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบกิจกรรมพวกแจกเพชรฟรีก็ห้ามพลาดอย่าลืมไปกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Cookie Run Oven Bake นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC เหมือนเดิมนะครับผมก็วันนี้นะครับจะไม่ได้มาเล่นเกม Cookie Run:Kingdom เหมือนเดิมนะครับก็จะมาพูดนะครับถึงเรื่องการ ติดตั้งเกมนะครับซึ่งหลายคนก็มีปัญหากันนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นแบบ หน้าจอดำบ้างนะครับมีทั้งหน้าจอดำนะครับแล้วก็ เข้าเกมไม่ได้นะครับก็คือหน้าจอดำนะครับเข้าเกมก็เล่นไม่ได้นะครับแล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือจะมันก็มีหลายอย่างนะก็จะเป็นหน้าจอดำติดตั้งเกมไม่ได้นะครับไม่มีให้โหลดใน Play Store บ้างอัปเดตไม่ได้บ้างนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาพูดภายในคลิปเดียวเลยนะครับผมก็ สำหรับใครที่มีปัญหานะครับแล้วก็จะบอกเรื่องวิธีหน้าจอดำเนี่ยเกิดจากอะไรแล้วก็ เพราะอะไรนะครับแต่หน้าจอดำเนี่ยไม่สามารถแก้ได้นะเพราะว่าผมลองไปดูมาแล้วมันแก้ไม่ได้จริงนะครับผมก็โอเคนะครับก่อนที่เราจะไปดูนะครับผมขอพูดนิดนึงนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะก็อาจจะมีคนที่ทำตามผมนะครับได้นะครับแล้วก็ไม่ได้นะครับต้องเข้าใจนะครับคนที่ทำได้ก็คือโชคดีไปนะครับส่วนคนที่ทำไม่ได้ก็ต้องทำใจเอานะครับเพราะว่าผมก็ไม่น่าจะมีวิธีอะไรมากกว่านี้แล้วนะครับเพราะว่าหน้าจอดำเนี่ยมันเกิดมาจากแรมนะครับเนื้อที่ไม่พอเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับผมอ่ะ โอเคนะครับก็มาในส่วนแรกเลยนะครับก็จะเป็นส่วนที่แบบ ที่หลายคนน่าจะ หลายคนน่าจะอยากรู้กันนะครับว่าเอ้ย สำหรับคนที่แบบไม่มีแบบเอ้ยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะไม่มีแบบติดตั้งเกมอย่างเงี้ยนะครับไม่มีติดตั้งเกมแล้วก็ไม่มีแบบอะไรนะไม่สามารถหาเกมเจอใน Play Store ได้แล้วก็อารมณ์แบบว่าเจอเกมใน Play Store นะครับแต่เวอร์ชันไม่รองรับนะครับเนาะเวอร์ชันไม่รองเวอร์ชันไม่รองรับนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังสำหรับคลิปนี้นะว่าจะทำวิธีอะไรได้บ้างนะครับก็จะมีด้วยกันสองวิธีนะครับแต่จริงๆแล้วว่าในสองวิธีเนี่ยผมว่าวิธีสองดีสุดนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีแรกกันนะครับวิธีแรกวิธีแรกนะครับผมแนะนำนะครับสำหรับคนที่ คนที่อ่าคนที่แบบ คนที่แบบเอาหานะครับตัวไฟล์เกมไม่เจอใน Play Store เนี่ยแนะนำให้โหลด เอ พี เค นะครับซึ่งผมมาเคยสอนไปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาบอกใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผมเนาะก็จะเป็นสอน เอ ที เค นะครับ เอ ที เค ไม่ใช่สอนนี่เป็นการโหลด เอ ที เค นะครับก็คือโหลด เอ ที เค ในในแอปแอปหนึ่งอ่ะนะครับผมไอแอปเพียวที่ผมเคยสอนก็ยังใช้ได้อยู่นะผมลองแล้วก็ยังใช้ได้อยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับก็ เปิดมาหน้าจอหลักนะครับให้ทุกคนเนี่ย search ไปใน Chrome นะครับว่าดาวน์โหลดนะครับอ่ะเปิดมาหน้าจอ Google นะครับหรือว่า Chrome ของทุกคนนะครับพิมพ์ไปเลยนะครับอันนี้จะเป็นระบบ Android นะครับที่ผมสอนเท่านั้นนะครับ iOS ก็อาจจะทำไม่ได้นะครับแต่ iOS ผมเชื่อว่าเล่นกันได้อยู่แล้วนะครับเวอร์ชันเล่นกันได้อยู่แล้ว iOS นะครับพิมพ์มาเลยนะครับว่าดาวน์โหลดนะครับ Cookie Run:Kingdom นะครับอ่ะ Cookie Run:Kingdom พิมพ์ไปเลยนะครับ เวอร์ชันล่าสุดนะครับอ่ะเขียนไปด้วยนะครับเวอร์ชันล่าสุด อ่ะนะครับพิมพ์ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะนะครับและทุกคนมองหาแอปนะครับมันจะเป็นมันมีแอปเยอะแยะมากมายเลยนะครับมีแอปเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับที่ให้เราติดตั้งนะครับผมเนาะก็ นี่นะครับตอนนั้นผมแนะนำเป็นแอปนี้นะครับซึ่งแอปนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับเป็นแอป เอ พี เค Pure นะครับซึ่งหลายคนเนี่ยนะครับโหลดแล้วนะครับโหลด เอ พี เค ได้แล้วนะครับแต่ติดตั้งไม่ได้เปิดไฟล์ไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นวิดีโอให้ดูนะครับสำหรับคนที่โหลดแล้วติดตั้งก็คือเปิดไฟล์ไม่ได้เนี่ยมันมีวิธีแก้อยู่คือเรานะครับต้องไปโหลด เอ พี เค Pure เนี่ยเรียกว่าอะไรนะทุกคนแอป เอ พี เค Pure เนี่ยเราต้องไปโหลดแอปสีเขียวเนี่ยมานะครับเนาะก็คือเนี่ยนะครับเราต้องโหลด Cookie Run นะครับเนี่ยแล้วแล้วมันจะเป็นไฟล์แบบ เอ็กซ์ เอ พี เค นะครับซึ่งมันสามารถติดตั้งได้เฉพาะแอป เอ พี เค Pure เนี่ยเราต้องไปโหลดอันเนี้ยเพิ่มนะครับเนี่ยเราต้องไปติดตั้ง เอ พี เค Pure App อันเนี้ยเพิ่มแล้วไปถึงจะติดตั้งในแอปนี้ได้เราก็กดเข้าแอป เอ พี เค Pure เอ พี เอ พี เค Pure นะครับมันเรียกยากเกินนะครับเข้าไปในแอป เอ พี เค Pure นะครับแล้วก็ไปติดตั้งในนี้ได้เลยนะครับซึ่งใครงงเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปไว้ให้นะที่เป็นสำหรับคนที่เปิดไฟล์ไม่ได้นะครับผมเนาะอันนี้จะเป็นวิธีแรกนะครับซึ่งหลายคนก็ทำกันได้เยอะนะครับหลายคนก็ทำกันไม่ได้นะครับก็ลองดูนะครับวิธีนี้ถ้าใครทำได้นะครับก็มาบอกบอกต่อกันหน่อยนะครับผมเนาะอ่ะมาในส่วนวิธีต่อไปนะครับ ไม่ต้องกลัวนะแต่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปให้หมดนะครับก็ไปดูใต้คำอธิบายนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับก็ไปโหลดกันได้มาในส่วนต่อไปนะครับจะเป็นวิธีที่สองเนี่ยที่ผมคิดว่าเอ้ยหลายคนน่าลองนะครับก็จะเป็นก็คือจะเป็นแอปนะครับจะเป็นแอปตัวกลางนะสำหรับคนที่วิธีแรกไม่ได้นะครับลองพิมพ์ไปนะครับว่า Q O O App นะครับซึ่งผมใช้บ่อยนะครับ Q O O App นะครับอันนี้สำหรับคนที่แบบ ที่ Play Store ขึ้นว่าแบบเอ่อเวอร์ชันไม่รองรับอะนะครับ Play Store เวอร์ชันขึ้นว่าไม่รองรับลองโหลดดูใน Q O O App นะครับผมเนาะก็ Q O App นะครับกดมาที่หน้าจอแรกเลยนะครับเนาะแล้วก็กด อ่ะเอาเป็นบางครั้งแล้วกันเนาะอ่ะกดมาที่หน้าจอแรกอันนี้สำหรับ Android เหมือนเดิม iOS ไม่ได้นะครับผมเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็จะเป็นหน้าจอของ Q O App นะครับและถามว่าเราจะโหลดตรงไหนใช่ไหมมันจะมีให้โหลดนิดนึงนะมันมันจะมีให้โหลดอยู่นะครับซึ่งเราต้องสังเกตนิดนึงนะ นี่นะครับมันจะมีให้ดาวน์โหลดอยู่นะครับโอเคนะครับซึ่งผมมีอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลบไปก่อนแล้วกันเนาะอ่ะผมจะลบไปนะครับ แล้วจะพิมพ์ไปเหมือนเดิมนะครับ search ไปใน Google Chrome อ่ะ Q O App นะครับ นะครับพิมพ์ไปเลยก็ได้เนี่ยพิมพ์ตามผมเลยก็ได้นะครับ Q O App นะครับแล้วก็ดาวน์โหลดนะครับไม่ต้องกลัวนะว่าจะเป็นเวอร์ชั่นแบบไม่ล่าสุดนะครับมันมันมันสามารถอัปเดตได้เรื่อยๆนะครับเราสามารถรออัปเดตได้เรื่อยๆเลยนะครับลองหาดูนะครับอ่ะอันนี้ก็ได้นะครับ Q O App Android เนี่ยนะครับโหลดตรงนี้ไปก็ได้นะครับเนี่ยกดจิ้มสีเขียวดาวน์โหลดไปเลยนะครับ อ่ะกดจิ้มสีเขียวดาวน์โหลดนะครับ เห็นไหมจะขึ้นคำว่าเนี่ยนะครับ your download has นะครับนี่นะครับก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับกดโอเคไปนะครับซึ่งในมือถือของคนอ่ะดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็กดจิ้มไปที่ไฟล์นะครับก็จะสามารถติดตั้งได้เลยนะครับแต่ของผมอ่ะมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะของผมใช้เป็นโปรแกรมจำลองนะครับซึ่งการติดตั้งเนี่ยมันจะยากนิดนึงนะมันก็ไม่เชิงยากหรอกนะครับก็กด Open ไปเลยนะครับ เนี่ยนะครับกด Open ที่เราโหลดมาเมื่อกี้แล้วกด Install เหมือนกันนะครับเนาะก็ติดตั้งเหมือนกันนะครับโอเคแต่เราสามารถแบบลากเข้ามาได้เลยนะครับแล้วกด Open ไปนะครับก็จะเปิดเป็นหน้าจอ Q O App มานะครับ อ่ะนี่นะครับ เห็นไหมนะครับมาหน้านี้นะครับแนะนำใครแบบไม่อยากล็อกอินนะแบบขี้เกียจล็อกอินเลยนะครับกด your อะไร your agree to เนี่ยนะครับเป็นบัญชีแบบเหมือนแบบเข้าชมเฉยๆนะครับกดจิ้มไปเลยนะครับ อ่ะเห็นไหมมันมีขึ้นให้อัปเดตแล้วกดอัปเดตไปนะครับแป๊บเดียวนะครับอัปเดตไม่นานนะครับ อ่ะนะครับแล้วก็กดติดตั้งนะครับ install นะสามารถอัปเดตได้เรื่อยๆนะครับผมเนาะ โอเคนะครับกด Open ไปเลยก็ได้เปิดนะครับอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับแล้วพอแบบเราโหลด Q O App มานะครับถามว่าต้องทำยังไงต่อใช่ไหม โหลดมาปุ๊บนะครับก็ปิดตรงนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับว่า Cookie Run Kingdom นะครับ C อ่ะ C O K O N B ก็มีนะครับ C O K นะครับ Cookie Run นะครับ Kingdom พิมพ์มาเลยนะครับ แล้วก็จะเห็นนะครับ จะปรากฏหน้าแรกแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีให้ติดตั้งนะ ซึ่งผมมาติดตั้งไว้แล้วนะครับ ถ้าใครมาหน้านี้ก็จะมีขึ้นคำว่าติดตั้งเนี่ย อยู่ประมาณด้านล่างนะครับ ติดตั้งมาปุ๊บก็สามารถเล่นได้เลย ไม่ไม่มีอะไรยากกดติดตั้งนี้ คือถ้าเราติดตั้งในมือถือใช่ไหม มันจะเด้งเข้าไปในแอปในมือถือให้เราเลยอะ่ะ เราแบบเรากดจิ้มเล่นได้เลยนะครับ กด Open ตรงนี้ก็เล่นได้เลย ประมาณนี้นะครับสำหรับ QOOAPP นะครับผมเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้า เดี๋ยว โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเข้าเกมไปคุยกันนิดนึงนะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องหน้าจอดำอันนี้จะเป็นปัญหากันเยอะมากนะครับ ส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมเนาะ อ่ะ อ่ะ โอเคนะครับผมก็ มานะครับ มา มาขอพูดสักนิดสักหน่อยนะ ขอฝากร้านสปอนเซอร์นิดนึงนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ Cookie Run นะครับ มีโบนัสนะครับ รับคริสตัลนะครับ สามพัน เมื่อซื้อแพ็กเกจหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อซื้อสามแพ็กเกจขึ้นไปนะครับ ถึงวันที่สองกุมภานะครับผมเนาะสำหรับใครที่แบบกำลังที่จะแบบหาแบบเว็บเติมเกมราคาถูกๆนะครับ ผมขอแนะนำเลยนะครับสำหรับ Inblackm นะครับ เป็น Inblackm Thailand นะครับ จะเป็นเพจแม่นะครับ แล้วก็จะเป็น Inblackm Termgame จะเป็นเพจรองนะครับ ก็ไปดูรายละเอียดกันได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมเพชรราคาถูกแล้วได้โบนัสเพชรเยอะๆนะครับ เอาไว้ปั้นตัวละครอะไรนะ ตัวละคร เอ เค นะครับ ที่กำลังโหดๆนะครับผมเนาะ อ่ะ โอเคนะครับ ก็หลังจากที่สปอนเซอร์เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับสำหรับคนที่หน้าจอดำนะครับผมก็ คนที่หน้าจอดำนะครับ ส่วนมากแล้วจะติดปัญหาคือหน้าจอดำนะครับ แล้วก็เข้าเกมไปหลุดนะครับ เล่นได้แป๊บเดียวหลุดนะ ขอพูดไปตรงนี้นิดนึงนะครับสำหรับใครที่เล่นแล้วหน้าจอดำหรือไม่เข้าเกมไปแล้วหลุดนะครับ คือหนึ่งเลยนะครับ เนื้อที่นะครับ ทุกคนถ้าใครที่เล่นในโทรศัพท์นะครับ จะรู้นะครับว่าในโทรศัพท์เนี่ยจะมี ROM และก็แรมนะครับสำหรับ Android เนาะ ROM นะครับ ROM ROM แล้วก็แรมนะครับ ซึ่ง ROM เนี่ยจะเป็นเนื้อที่ในการจัดเก็บนะครับแรมเนี่ยจะเป็นหน่วยประมวลผลของโทรศัพท์นะครับ ซึ่ง ROM กับแรมเนี่ยนะครับ คือใครนะครับที่เข้าเกมแล้วหน้าจอดำเนี่ย ส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยจะมาจากแรมน้อยนะครับ ก็คือการประมวลผลโทรศัพท์ของคุณไม่พอนั่นเองนะครับ คือเหมือนเราเข้าเกมมานะครับ แล้วแบบหน้าจอดำเหมือนแบบภาพไม่โหลดอะอารมณ์แบบภาพไม่โหลดให้นะครับ ก็คือแรมน่ะเราถูกใช้เนื้อที่เยอะเกินไปนะครับ เหมือนแรมโทรศัพท์ไม่พอนั่นเองนะครับ อุ้ย ทำไมอากาศร้อนขนาดนี้นะครับ พูดเหงื่อไหลเลยนะครับเนาะ <laughs> อ่ะก็คือแบบเนื้อที่ในมือถือของเราก็คือแรมเนี่ยมันไม่พอนั่นเอง บางคนซื้อโทรศัพท์มาเนื้อที่ หกสิบสี่จิกะไบต์นะครับ แรมสี่นะครับ แรมสี่อาจจะไม่พอแล้วสำหรับ Android นะครับ เนาะ สำหรับผมนะก็ลองเช็คดูบางคนแรมสองนะครับเนาะบางคนแรมสี่อาจจะไม่พอนะครับก็ลองดูอาจจะเป็นที่แรมนะครับถามว่าวิธีแก้เนี่ยแก้ได้ไหมแก้ไม่ได้นะครับตรงนี้คือเป็นที่โทรศัพท์แล้วนะครับโทรศัพท์เราไม่ไหวนะครับไม่ได้เป็นที่เวอร์ชันไม่ได้เป็นที่เราแบบเล่นไม่ได้นะครับก็เป็นเพราะโทรศัพท์เราไม่ไหวจริงๆก็ต้องยอมในตรงนี้ไปเพราะว่าเกมกราฟิกเขาค่อนข้างที่จะแน่นจริงๆนะครับมันแบบมันโทรศัพท์ต้องมีแบบแรมเยอะหน่อยแล้วก็จะเป็นเนื้อที่ที่เนื้อที่เนี่ยไม่เท่าไหร่จะเป็นแรมเนี่ยกินสเปคแรมเยอะไปหน่อยนะครับการประมวลผลเนาะก็ถ้าถามผมนะใครที่หน้าจอดำเนี่ยจะแก้ปัญหายังไงก็คือต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่นะครับผมก็น่าจะได้วิธีนี้เท่านั้นนะครับถามว่าซื้อโทรศัพท์ใหม่จะเลือกยังไงนะครับก็ เดี๋ยวนี้เยอะแยะนะครับโทรศัพท์ราคา สองสาม พันนะครับแรมหกแรมแปดนะครับลองไปดูเอานะครับแต่ก็อยากจะให้ซื้อ เจ็ดถึงแปดพัน ขึ้นไปนะครับแนะนำนะใครอยากจะซื้อโทรศัพท์แบบดีๆเนี่ยแนะนำให้ เจ็ดพันถึงแปดพัน ขึ้นไปนะครับก็อยู่ประมาณสักปีสองปีนะครับก็จะเป็นอ่าแรมสักแปดก็ได้นะครับเดี๋ยวนี้ก็ Android ก็แรมแปดนะครับรอมก็หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิกหรือหกสิบสี่จิกก็ได้นะครับแต่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิกก็ดีเนื้อที่ได้เยอะนะครับผมเนาะก็คลิปนี้จะขอพูดไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วสำหรับคนที่พูดถึงเรื่องการติดตั้งเกม Cookie Run Kingdom นะครับว่าทำยังไงก็ใครที่ดูคลิปนี้ก็น่าจะเข้าใจกันมากขึ้นแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับผมก็อย่าก่อนไปนะครับถ้าใครอยากให้ผมแบบทำคลิปเกี่ยวอะไรก็คอมเมนต์นะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายอีกรอบไปสวัสดีครับผม
<laughs>